ก็ปาปีน่ารักมากนครัทุกคนปาปี是好人吗？หาหาหาป,ป๊าป,ปี没问题。ป๊าปี是好人。หมายถึงพี่เนี่ยจะต้องทำยังไงค่ย？นั่นมันปาปี。โอ๊ย！ปาปีปปาตายนะ。ทำไมอะ？ทำไมอะ？<laughs>

ว่าคนปีชอบกินชื่อขนมไม่ได้กลัาวว่าใครชอบกินใช่นี่อนไรแบบกินด่าง แล้วเมื่อไหร่จะส่งข้าวมาให้กินอีกครับทำของหวานเ,เดี๋ยวลองทำก่อนคิดถึงเขาคิดถึงสามถ้าส่งขื่ก็ต้องมีอกขื่อต้องมีกลิ่นด้วยใช่ไหมต้องมีกลิ่นแล้วก็มีต้องมีที่จับก่อนอนลงับไม่เป็นไร ผีดมปะแล้วเห็นปะอยากให้เราผีดมอยากให้เราผีดมเ,ออเขาก็ให้กำลังใจผมนะเขาก็แบบเขาไม่ได้พูดหรอกเขาเป็นคนปากแข็งไม่ค่อยพูดเขาไม่ค่อยพูดแต่เขาจะแสดงให้รู้ว่าเออเขาก็อย,อยู่ตรงเนี้ยเขาก็แบบให้กำลังใจอยู่ตรงเนี้ย ก็เขารู้ใจเราเราก็รู้เขาอะไราเลยนะครับรักป้าปีนะจุ๊บจุ๊บรักป้าปีนะครับรักคือครับให้ Hi, ป้าปีร <laughs> ักป้าปีนะ เป็นปะปีแบบนี้แล้วก็รักปะปีนาะไว้